แกเล่นเป็นพระเอกมาตลอดชีวิตแล้วนะ เออ ให้แกเล่นเป็นตัวร้ายหรือตัวอื่นบ้างเถอะ ถ้าสมมติ Keanu Reeves ได้เล่นในจักรวาลมาเวลจริงๆ คิดว่าแกเล่นเป็นตัวละครอะไรดีนะฮะสำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่า Keanu Reeves เนี่ยเหมาะนะ ผมว่าเหมาะเหมาะเหมาะกับการที่จะไปเล่นเป็น หนังตะลุง Hot News เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ครับ เกี่ยวกับจักรวาลมาเวลเหมือนกันนะ กับผู้ชายที่ชื่อว่า Keanu Reeves ครับ คืออีตา Keanu Reeves เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีหนังเข้าอยู่นะฮะพระเอกพระเอกพระเอกตลอดกาลเลยก็ว่าได้ มีภาพยนตร์เข้าอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ TheMatrixResurrections นะครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งหลังจาก สิบแปด ปีได้ไหมเออหลังจากภาคแรกเนี่ยห่างจากภาคแรกคือ สิบแปด ปีนะฮะในบทของ Neo หรือโทมัสแอนเดอร์สันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์นี้ผมรีวิวทีเดียวนะฮะ ตัวของ Keanu Reeves ครับผมทำไมผมถึงเอามาพูดคุยกับจักรวาลมาเวลด้วยล่ะ เนื่องจากว่าตัวของ Keanu Reeves ครับก่อนหน้านี้เนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าผมอะสนใจนะ ผมสนใจมากๆเลยนะฮะที่ถ้าสมมุติจะได้ร่วมงานกับ Marvel Studio ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำว่า Marvel Studio แล้วนะ เขาใช้คำว่ามันคือ Marvelverse มันคือจักรวาลที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็พ่วงกับทีมงานเนี่ยมีคุณภาพมากๆเลย Keanu Reeves เขาบอกว่ามันจะเป็นการดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเกียรติกับเขามากๆ ที่จะได้ร่วมงานกับทาง Marvel Studio แบบนี้ ถ้าได้ร่วมงานกันจะเป็นเกียรติกับเขามากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยนะ มันก็เป็นเพียงแค่ข่าวโคมลอยว่า เออ ตกลงแล้วแกได้เข้าไปคุยจริงๆจังๆหรือเปล่า หรือแกแค่ออกมาเปิดเผยต่อสื่อเฉยๆนะฮะว่าแกอยากเล่น เออ มา มาเรียกร้องว่าแกอยากเล่นที่นี่ แต่ว่าแกก็บอกแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Keanu Reeves ครับผมเขาเคยได้ไป ได้ไป เรียกว่าไงอะได้ไปดู เออ ได้ไปพูดคุย อ่า ตัวของ Keanu Reeves ได้มีการพูดคุยกับ กับเควินไฟกีซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ของ Marvel Studio ไปแล้วนะครับ เขามีการพูดคุยกันแล้วนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าพูดคุยแบบไหน พูดคุยตกลงหรือยัง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือยังไม่ได้มีการเปิดเผยบทบาทที่ Keanu Reeves ครับจะไปเล่นในจักรวาลของ Marvel Studio ครับ ทีนี้ทีนี้ถ้าสมมุติว่า Keanu Reeves ได้มาร่วมจักรวาล Marvel Studio จริงๆ คุณอยากให้ไปเล่นเป็นตัวละครอะไรใน Marvel เออ นะฮะ ลองส่งคำตอบมาให้ผมดูหน่อย ว่าอยากจะให้เป็นอะไร ผมมีในใจแล้ว ถ้าสมมุติ Keanu Reeves มาเล่นเนี่ย ผมไม่อยากให้แกเป็นพระเอกเว้ย แกเล่นเป็นพระเอกมาตลอดชีวิตแล้วนะ เออ ให้แกเล่นเป็นตัวร้ายหรือตัวอื่นบ้างเถอะ ถ้าสมมติ Keanu Reeves ได้เล่นในจักรวาลมาเวลจริงๆ คิดว่าแกเล่นเป็นตัวละครอะไรดีนะฮะสำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่า Keanu Reeves เนี่ยเหมาะนะ ผมว่าเหมาะ เหมาะ เหมาะกับการที่จะไปเล่นเป็น ด็อกเตอร์ดูมครับ นี่เป็นภาพที่เป็นของเล่นหรือเปล่าวะ เออ นะฮะ ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ เออ ผม ผมไปหาภาพมาจากในอินเทอร์เน็ต เป็นภาพของ Keanu Reeves ครับผม เออ ไม่ใช่ภาพ Keanu Reeves เป็นภาพการทำขึ้นมา น่าจะเป็น fan art หรืออะไรสักอย่างก็เถอะ แต่ว่าเป็นชุดของ Doctor Doom ถ้าสมมุติ Keanu Reeves มาเล่นเป็น Doctor Doom เนี่ย แสดงว่าตัว ตัวละครอย่าง Fantastic Four อ่า ทั้ง Reed Richards อ่า ตัวของไอ้ชื่ออะไรนะ ไอ้ Human Torch ไอ้ The Thing เนี่ย พวกเนี้ย Fantastic Four เนี่ยมันจะมาทั้งหมดเลย Miss อ่า Miss Invisible ใช่ไหมมนุษย์ล่องหน ไม่ใช่มนุษย์ล่องหน ไอ้ไอ้ Miss ที่มันล่องหนได้ ไอ้มันที่ล่องหนได้ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรเว้ย นั่นแหละ ถ้าสมมติ Keanu Reeves ได้กลับมา ถ้าสมมติ Keanu Reeves ได้มาเล่นจักรวาล Marvel Studio เนี่ย ผมว่าผมอะผมอยากเห็น Keanu Reeves มาเล่นเป็นบทของ Doctor Doom นะ ไม่อยากจะเห็นว่า อุ้ยแกมาเป็น Mister Fantastic อะไรประมาณนั้น ไม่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  ผมอะอยากให้ตาที่กำกับ A Quiet Place อะเออ แกชื่ออะไรวะจอห์นครูซินสกี้ เออ นะฮะ Mister Fantastic Four อ่า ใน Fantastic Four เนี่ย Mister Fantastic ผมอยากให้จอห์นครูซินสกี้มาเล่นเป็นเป็น Mister Fantastic แล้วก็ให้เอมิลี่บลันต์เนี่ยมาเล่นเป็น Miss Invisible อ่า มาเป็นเป็นคู่พระนางกัน โอ้โห จะเป็นผัวเมียที่มาเล่นคู่กันได้ดีมากๆเลย แล้วก็ให้ Keanu Reeves เนี่ยมาเล่นเป็น Doctor Doom โอ้โห ผมว่าคงจะมันน่าดูอ่ะ เออ ถ้าออกมาเป็นรูปแบบนี้จริงๆนะ ผมว่าบันเทิงอ่ะ Fantastic Four คงจะบันเทิงอ่ะ แล้วก็ The Thing เนี่ย ถ้าจะให้แบบนึกนึกนึกเล่นๆ นึกง่ายๆเลยนะ The Thing เอา The Rock มาเล่นเลย The Thing เอา The Rock มาเล่นเลย แล้วก็ Human Torch เนี่ยไปหาใครก็ได้อาจจะเป็นตาตาคิลเลียนเมอร์ฟี่ก็ได้ เออ ถ้าเอามาแบบโอ้ยชุดดาราขนาดนี้ ผมว่า Fantastic Four โคตรมันอ่ะ ลองนึกภาพ อ่ะ ลองนึกภาพตามผมนะ คนแรก Mister Fantastic Fantastic Four นะครับ คนแรกไอ้ยางยืด จอห์นครูซินสกี้ คนที่สอง เอมิลี่บลันต์มาเล่นเป็นนางเอก คนที่สาม คิลเลียนเมอร์ฟี่มาเล่นเป็นน้องชายของนางเอก คนที่สี่ The Rock นะฮะ ดเวย์นจอห์นสันมาเล่นเป็น The Thing ไอ้มนุษย์หินนะ แล้วก็คนที่ห้า Doctor Doom คือ Keanu Reeves ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมบอกตรงๆเลย ผมจองตั๋วตั้งแต่กำหนดการออกว่ามันจะฉายวันไหนอะแค่เห็นรายชื่อนักแสดงนะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ผมว่าบันเทิงจริงๆนะครับ นี่ก็สิ่งที่ผมคาดการเอาไว้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้ขนาดไหนนะฮะ แต่ว่าตัวของ Keanu Reeves ในช่วงนี้แกก็ฮอตจริงๆนะ มีภาพยนตร์อยู่ด้วยกันถึงสามเรื่องด้วยกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น The Matrix Resurrection นะครับ ปีหน้าเนี่ยเห็นว่าจะมี Bill and Ted กับ John Wick ภาคสี่อยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ เป็นผู้ชายที่เล่นเป็นพระเอกพระเอกมาตลอดนะ Bill and Ted นี่ก็จะดูบ้าๆบอๆบ้องๆบวมๆหน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าแกก็ยังดูเป็นพระเอกอยู่ดีนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel